Baby in Yellow อันนี้ไม่ใช่ละ เอาปิดโฆษณาดิเฮ้ย Night One Night One โอ้ อะไรเนี่ย แล้วกดเปิดยังไง โอ้ อะไร เด็ก เด็ก โอ้ดูดิดิทุกคน อยากกินส้มเหรอลูก อ่ะ กินส้ม โอ้ได้ติโอ้ ไปขี้ ไปขี้ลูก เอาไปทำอะไรได้บ้าง แน่ใจอ่ะ มันไม่ใช่เกมอะไรหรอกมั้งเนี่ย อ่ะตกบันไดเลย ตกบันได ร้องไห้เลย ร้องไห้เหรอลูก Got the bottle เอาขวดนมให้น้อง ขวดนมอยู่ไหนลูก ขวดนมอยู่ไหน ให้นั่งนะ ให้นั่งไปก่อน อ้าวนี่ไง ขวดนมลูก เอาไป ขอโทษนะ Take the baby โอ้ ขี้แตก โอ้ คราวนี้เราจะมาเล่นดีๆนะ เราจะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีนะ อ่ะ เอายืนไม่ได้ <laughs> เอาไปใส่ตู้ดิกัน อ้อมอ้อม ฮะ เฮ้ย เด็กหาย ฮัลโหลลูก เดี๋ยว แกไปอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ Take the baby to bed โอเคลูก ก่อนที่จะไปแล้ว เหี้ย กระเทกกระแพงเลย เอ้ยเอาไปนอนลูก อ่ะ อ๋อลืมไป เอาไปนอน นอนห้องไหนเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ลืมไป
อ้าวมันต้องคุยอะไรวะ
โอ้เฮ้ย ลูกเขาไปเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ ห่วงลูก อ่ะ ลูกบาดเจ็บด้วย ดูตรงขา <laughs> เย้เข้าแล้ว เล่นกับลูกพอแล้วอ่ะ เอาไปนอน นอน ฉันบอกว่าให้นอน ฉันบอกว่าให้นอน แฮมโอ๊ยช่างมาแล้วกัน อ่ะ เอาปิดไฟได้ด้วยเหรอ Close the door โอเค Watch TV the sofa
คุณรู้ไหมทำไมผมถึงทำให้คุณเนี่ย
โอเค เอาส้มไปด้วย อ่ะส้มก็หยิบไม่ได้ ดีมากเลยนั่งดู เอานอนหลับอีก เอานอนหลับ